ตอนนั้น เสียงไกลนะ เฮ้ย ใช้จานโทนเปล่า จานโทน เฮ้ย เฮ้ยใช่นะทุกคน เฮ้ย จานมาจับมันนานอย่างเนี้ย
ข้าจับมันได้ พักๆแล้วแหละ ฤทธิ์มันเยอะมาก
โห
หายไปเลยนะ
โอ้ย
เจอไหมพี่
อาจารย์
ดูไหมครับ
ไม่เจอดิ
ไวมากเลยนะ
มันวิ่งเหมือนมันหายไปแล้ว
ไวจริงๆเลย ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้กามูทำอะไรไว้ทำอะไรกับบุญรอดไว้ รู้แต่ว่า
ประมาณพี่ว่าเราต้องไปตามล่ามันแล้วแหละ
ได้ประมาณได้มั้งพี่ แต่ตามไปก็อันตรายอยู่นะพี่
แต่มาก็ท้าอาจารย์โทนไม่ต้องกลัวหรอก
ใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ที่สุดท้ายใช่ วิ่งโคตรไวเลย
ไวจริงๆข้ายังมองแทบไม่ทันเลย
ไวมากๆผมก็โดดตามลงมันขาเกือบหักเลย
ไม่จริงๆเลยนะเจ้าพี่
จานนั้นทำมัน มันออกมา
เนี่ยเราทำมัน
ใช่ครับผม
ไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยทำพิธีเรียกมันอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
นี่ มันเร็วมากทุกคน
ใช่ ท่านอาจารย์นะ นั่งอยู่นี่ แปลกนะเมื่อกี้อาจารย์ไม่มาคือ แสงยังไม่ออกเลยนะคืออาจารย์มาปุ๊บนี้แสงออกเลย
ใช่
ดูนะทุกคน คือ เมื่อกี้นี้แสงแดดยังไม่ออกเลย
อาจารย์เอาไงกันต่อดีครับ
เราว่านะ เดี๋ยวเราจะกลับไปตั้งหลักกันกันดีไหม
มันก็ได้นะอาจารย์แต่ผมอยากให้มันกลับไปด้วยดิผมกลัวมันจะหนักกว่านี้ ท่านอาจารย์พอมีวิธีจะช่วยมันไหม
ถ้างั้น เราคงจะต้องเรียกมันกลับมาอีกรอบ แล้วให้พวกเอง จับตัวมันไว้ ข้าจะเอาของออก
ได้ครับท่านอาจารย์
อย่างนี้ดีใช่ไหม
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมบนน้องต้นมันเนี่ย จะแกะไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะ ลงไป ช่วยท่านอาจารย์ดีกว่า
อืม
มันจะได้แบบ รอบนี้มันจะได้หนีไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งตามมันไม่ทันเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมขอ รีบแก้รีบอะไรจะได้รีบลงไปช่วยท่านอาจารย์ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ท่านอาจารย์โทนเนี่ยหายตัวไปนะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนตอนแรกท่านก็จะกำลังนั่งทำพิธีแล้วก็หายไปเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยว พวกผมเนี่ยกับน้องต้นมันเนี่ยต้องรีบ อันนี้เราทุกคนเดี๋ยวขอตัว รีบแก้เปเพื่อจะลงไปตามหาท่านอาจารย์โทนแล้วก็ ไปบุญรอดนะครับทุกคน ว่าเดี๋ยวมันจะอันนี้กันเกินไป ขอใส่รองเท้าก่อน
อ้าว ฝากก่อนนี้ก็ได้
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้รองเท้าไหลทุกคน ไหลลงไปแล้ว งั้นก็ลงไปให้หมดเลย เดี๋ยวลงไปเก็บทุกคน อ่ะถือก่อน นี่นะทุกคนเดี๋ยว เก็บไปก่อนทุกคน เดี๋ยวรีบนะ
ใช่
เอ็งเอ็งสงสัยไหมอยู่ดีๆท่านอาจารย์หายไปเลย
ใช่เรารอเขาขึ้นมา แต่ไม่ขึ้นนะคือ
รอขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่
ไป ลงมาเลยครับมา ไป เดี๋ยวเราลงไปเก็บรองเท้าก่อนไม่น่าโยนลงไปเลยทุกคน โอ้ย รีบเตะ รีบลงเลยครับ อืม เอาหนังสติกมาด้วย ลื่นนะลื่นนะ ลื่นนะ ไป เดี๋ยวผมว่าจะเดินลงตามห้วยลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน จะลงตามห้วยไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยท่านอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เตรียมหินให้พร้อม โอเคทุกคน
ผมว่าเดี๋ยวเราเดินไปก่อน
อ่าฮะ
ผมว่าเดี๋ยวเรา ไปถ่ายตอนที่เจออาจารย์เลยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป ขอตัดภาพไปตอนที่ เราเจอดีกว่าทุกคน นะทุกคน เดี๋ยวเรารีบ เดินตามไปหากันต่อนะทุกคน อันนี้พัดกันถือนะครับเพราะในกระเป๋ามันมีของที่จำเป็นนะครับ เราจะพัดกันถือนะ เฮ้ย
ไม่มีรอยเท้า
มันเป็นถ้ำใต้น้ำเองเองได้ยินเสียงไหม
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่พี่
มันเป็นถ้ำใต้น้ำเลยนะทุกคน ฟังเสียงดิ เหมือนมีเสียงคนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงใครนะครับ
ผมต้องดู
เดี๋ยวเราจะย่องไปดูนะครับพี่ๆ จะย่องไปดูนะครับ ตอนนั้น เสียงไกลนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย ใช้จานโทนเปล่า จานโทน เฮ้ย ไม่ใช่นะทุกคน เฮ้ย จานมาจับมันนานอย่างเนี้ย
ข้าจับมันได้ สักพักแล้วแหละ ฤทธิ์มันเยอะมาก
โห ต้นมันลองช่วยอาจารย์ให้มันมันนอนตรงนี้ดิ
ได้พี่ได้
ไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ยกให้
ไหว อาจารย์ให้ผมยกหน่อย
เฮ้ยยกขามันก็ได้นะ
ดึงอาจารย์ดึงออกไปก่อนไหม
คนเดียว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์สะกดวิญญาณมันก่อนไหม
ได้ได้เดี๋ยวข้าจะสะกดวิญญาณมันก่อน
ได้เดี๋ยวเราจะได้ไปทำที่ ที่ที่อาจารย์ไว้จะได้ปลอดภัย
ผมว่าเราถอยห่างๆก่อนดีกว่า
ใช่ผมว่าเราอยู่ห่างๆดีกว่าคน เราจะอยู่ในความสงบนะ
เรียบร้อยแล้ว ใครสะกดวิญญาณมันไว้
อืม
ตอนนี้มันก็น่าจะเบาลงแล้วแหละ
ครับผม แล้วท่านอาจารย์มีแผนจะทำยังไงต่อท่านอาจารย์
เดี๋ยวข้าเนี่ย จะพามันกลับไปกับข้า นี่เป็นวิชาของข้า
เดี๋ยวผม
พามันกลับไปด้วย
เดี๋ยวผมกลับไปด้วยได้ไหมอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไป
ได้ได้ได้
ท่านอาจารย์กินน้ำไหม
อุ้ยข้ากินเสร็จแล้ว น้ำที่นี่เย็นมาก
ทุกคนเดี๋ยวผมขอ
หาวิธีสู้กันนะ
มันน่าจะอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรานั่งคุยกับอาจารย์สักพักหนึ่ง อาจารย์นั่งก่อนครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์หายไปไหนมาเนี่ยท่าน
ข้าก็ไปตามหาสืบเรื่องไอ้เจ้าบุญรอดนี่แหละ
อืม
ว่าไอ้สามูมัน มันเลี้ยวมากมัน ทำกับลูกศิษย์ของข้า
นี่ท่านอาจารย์ผมมีน้องมาฝากประมาณ
สวัสดีครับ
เออสวัสดี
อันนี้เขาก็อยู่
ชื่ออะไรวะ
เขาก็อยู่ในป่าเหมือนกันท่านอาจารย์
แล้วเอ็งชื่ออะไรวะ
ผมชื่อต้นมันครับ
ตอนมันเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ผมอยากฝากให้เป็นศิษย์อีกคนหนึ่งครับท่านอาจารย์
ได้ได้ได้ เหมือนศิษย์ข้าเหมือนกัน ข้ารับเองเป็นศิษย์ต่อไปนี้
ครับ แล้วผมต้องเรียกท่านว่าอะไรครับ
เรียกข้าว่าอาจารย์พล
โอเคครับ อาจารย์โทน ครับ
เจ้าต้นมัน นี่นี่นี่ แล้วพ่อแม่เองยังอยู่ไหม
อยู่ครับแต่อยู่ฝั่ง
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านครับ
อืม
ผมไม่ได้เข้าไปหาเขานานเหมือนกันแล้วครับ
แล้วเองมารู้จักกับไอ้เจ้าผีนี่ยังได้ยังไง
เขาไปเที่ยวหาที่แดงแล้วก็เขา มาชวนผมคุย แล้วก็ก็ เข้ามาทำความรู้จักกันครับ
อืม ดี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 
อ่าท่านอาจารย์ ผมสร้างกระต๊อบให้ท่านอาจารย์เสร็จแล้วนะ
ปั๊บ
ใช่ ที่อยู่ของท่านอาจารย์ไง สบายด้วยผมบอกเลยเดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวถ้าเราเคลียร์เรื่องอะไรพวกนี้เสร็จเดี๋ยวผมพาไปครับท่านอาจารย์
ได้ได้ได้ อาจจะรอ
แล้วท่านมีวิธีการจะทำยังไงกับไอ้เจ้าบุญรอดเนี่ยท่านอาจารย์
วิธีการของข้าเหรอ เดี๋ยวข้า จะพาไอ้เจ้าบุญรอดเนี่ยกลับไปกับข้าก่อน
อืม
ข้าจะกลับไปอาบน้ำมนต์ให้มันเพื่อทำของออกแต่ข้าไม่รู้นะ ว่ามันน่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ครับผม
เพราะว่าคุณไสยมนต์ดำ ที่สามี ทำไว้ในตัวมัน ร้ายแล้วก็แรง ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ ข้าไม่รู้หรอกว่าในกายของมันน่ะมีอะไรสิงอยู่ แต่ข้า ข้ามั่นใจได้เลยว่าต้องมีอะไรสิงอยู่ในร่างของไอ้บุญรอดแน่ๆ
อืม ครับท่านอาจารย์ ไอ้บุญไอ้ซามูนี้เราจะทำยังไงกับมันดิ มันตามล่ามันผมหามันไม่เจอสักทีหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวรอ ข้าจัดการทำพิธีให้บุญรอดเสร็จ ข้าจะไปตามล่ามันด้วยมือของข้าเอง
อืม แต่ผมว่าผมแค้นส่วนตัวมากกว่าผมขอจัดการมันได้ไหมครับ
ได้ข้าจะไปกับเอง
ได้เลย
เพราะว่าไอ้ซามู มันไม่ใช่คนธรรมดา มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างที่เองเห็น
อืม ผมดูแล้วมันไม่ธรรมดาตั้งแต่ผมเตะก้านคอมันแล้วท่านอาจารย์
มันมีของอัปรีอยู่ อยู่ในตัวมัน
จัดไป อาจารย์จะไหวนะ
ไว้รอบนี้
อืม
ข้าจะเอามันให้หนัก ข้าจะไม่ปล่อยมันรอดไปมันรอดได้เหมือนครั้งที่แล้ว
โอเคครับท่าน ได้เลยเดี๋ยว ว่าดีนะ ถ้าอาจารย์ ถ้าอาจารย์เป่าให้น้องผมหน่อยได้ไหม
สติ๊กเหรอ
ใช่ครับเอาต้นมันให้ท่านอาจารย์เป่าให้หน่อย
มึงไปได้มาจากที่ไหนวะ
ผมมาจากบ้านครับ
อืม ข้าได้ไล่มันไว้ใน อันนี้แล้วนะ
มันช่วยอะไรบ้างครับ
ก็ ถ้าเองตกอยู่ในอันตราย หรือ พวกผีป่ามารังควานเอง มาแกล้งเองเองจงใช้เจ้านี่เลยยิงพวกมันได้เลย เพราะว่าข้าได้ลงแทงอาคมไว้ในตัวมันแล้ว คลังแน่นอน
ครับผม
งั้นโอเคครับท่านอาจารย์ผมว่าท่านอาจารย์พาเจ้าบุญรอดไปดีกว่า
ได้ได้
ไปแล้ว
ไปเราก็ไปให้เหมือนกันก่อนจะอันตรายนะฝนฟ้าร้อง
อ่ะ ฟ้าก็ร้องก็หึมก็หึมละเดี๋ยวเราต้องเดินตามห้วยนี้ไปนะ ไป
ไป
เรารีบเดินทาง กันไปดีกว่า ไปทุกคน เดินดีๆนะน้องต้นมัน
เดี๋ยวนะ
ไปไปเรารีบไปดีกว่า โอเคครับทุกคนถ้าใกล้ถึงออกจากป่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมได้ออกจาก ป่ามาแล้วนะครับ ก็คือใกล้ออกจาก ทางมาแล้วแหละก็ผมให้น้องต้นมันไปรอข้างหน้านู้นแล้วนะครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมPEEชมป่าด้วยนะครับก็ดู ทำงานด้วยเข้าป่าด้วยหน้าตกดำไปหมดเลยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวผมจะไปหาทางอาจารย์เพื่อจะไปเอาของออกให้บุญรอดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปเลยครับพี่ๆ Let's go ครับลุยครับ